ยอดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างกว้างขวางเพราะมีหินเบเลมไนท์ยาวๆปักอยู่เรียงรายจำนวนมาก เมื่อมองจากไกลๆดูเหมือนพุ่มต้นไม้เบเลมไนท์เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณในทะเลที่กลายเป็นฟอสซิล ลักษณะเป็นแป้นด้านบนมีลวดลายคล้ายเปลือกหอย ดูท่าทางไม่น่าจะเกิดจากฝีมือมนุษย์คิดว่าในสมัยโบราณที่นี่น่าจะเคยเป็นก้นสมุทรมาก่อน จึงมีเบเลมไนท์เกาะติดอยู่บนต้นไม้เหมือนพวกหอยหรือเพรียงหิน ผมโดนพังจือลากถลายลงไปท่ามกลางเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจ รู้สึกเหมือนแผ่นหลังกระแทกกับอะไรบางอย่างพวกเราร่วงลงมาบนหินเบเลมไนท์ที่ยื่นออกมาแท่งหนึ่งพอดี หินปักเรียงอยู่บนต้นไม้เหมือนการร่มช่วยหยุดยั้งการล่วงหล่นของพวกเราเอาไว้ แต่หินเหล่านี้แข็งยิ่งกว่าพุ่มไม้จริงๆหลายร้อยเท่า พอหล่นกระแทกก็รู้สึกเหมือนกระดูกจะหักเจ็บจนผมหน้ามืดเกือบสลบ แต่สิ่งที่แย่ยิ่งกว่ารออยู่ข้างล่าง หินที่ปักเรียงรายอยู่บนยอดต้นไม้ยักษ์มีลักษณะเหมือนแท่นหินเรียบๆตามธรรมชาตินับร้อยอันคล้ายพุ่มต้นสนโบราณ แต่ตอนที่กระแสน้ำของทะเลด้านบนสูงท่วมเกาะผีสิง น้ำทะเลจะไหลทะลักเข้ามาทางปากช่องลมด้านบนและเทลงมาตรงนี้พอดี หินพวกนี้จึงโดนคลื่นลมกัดเซาะมานาน ถึงแม้ว่ามันจะปักตายอยู่บนยอดต้นเจียนแต่ก็หลีกเลี่ยงรอยร้าวที่เกิดจากแรงดันน้ำไม่ได้ หินบางส่วนจึงหักร่วงลงไปก่อน พังจือร่วงลงไปบนหินแท่งหนึ่งยังไม่ทันตะเกียกตะกายลุกขึ้นหินที่รองรับใต้ร่างก็ปริร้าวเป็นทางยาวแค่ชั่วพริบตาก็ได้ยินเสียงหักดังเปาะตรงกลาง พวกเรากับแท่นหินร่วงลงไปกระแทกกับหิน 4-5 ชั้นก่อนหยุดนิ่งในที่สุด ผมใช้เท้าดึงตัวพังจือขึ้นมาแต่ยังไม่ถึงครึ่งเมตรคมกริชดำน้ำที่ปักอยู่ในเนื้อไม้ก็หักสะบั้นคงเพราะถึงขีดจำกัดของมันแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ผมก็ต้องออกแรงยึดเกาะหินเบเลมไนท์ด้วยแขนข้างเดียวน้ำหนักทั้งหมดเทมารวมกันที่มือข้างนี้ทำให้เกิดอาการเหน็บชาขึ้นมา เมื่อเห็นว่ามือกำลังจะลื่นหลุดและคงปีนกลับขึ้นไปลำบากก็ทำได้เพียงหลับตารอคอยความตาย ทันใดนั้นมีคนคว้าแขนผมน้ำหนักที่รั้งขาเริ่มลดน้อยลง พอลืมตาขึ้นมองก็เห็นเฉลียงที่แท้เธอก็เห็นพวกเราตกอยู่ในวิกฤตจึงรีบปีนตามลงมาช่วยพร้อมกุชัยจากนั้นก็ดึงตัวผมกับพังจือขึ้นไปบนแท่นหินแต่มันคงรับน้ำหนักของคนสี่คนไม่ไหว จึงทำท่าจะพังทลายลงไป พวกเรารีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ก่อนจึงรอดพ้นไม่ต้องร่วงลงไปพร้อมกัน หินเบเลมไนท์แผ่นนั้นมีขนาดใหญ่มากน่าจะมีน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัม เมื่อร่วงลงจากที่สูงอย่างน้อยต้องหนักไม่กว่าพันตันเลยทีเดียว หินแท่นนั้นหมุนพลิกร่วงลงไปฟันหัวสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนั้นก่อนร่วงต่อลงไปในน้ำเลือดสดๆพุ่งกระฉูดลายสูงหลายเมตร เวลานี้เจียวเหล่าโผล่หัวขึ้นมาพ้นน้ำพวกเราจึงมองเห็นหน้าตาของมันชัดเจน และพบว่ามันมีขนาดใหญ่กว่าตะภาพหรือสลาแมนเดอร์ กระแสน้ำใต้ดินผลักดันให้มันปีนตามขึ้นมาบนต้นไม้ยักษ์ ถึงแม้จะโดนหินที่ร่วงหล่นไปฟันหัวขาดครึ่งหนึ่ง แต่มันยังไม่ตายทันทีดวงตาสีเทาขนาดใหญ่ยังคงจ้องเขม็งไปที่ดวงจันทร์เหนือยอดโดม ท่าทางดุร้ายน่ากลัว ถึงแม้จะบาดเจ็บแต่ก็ยังไม่ยอมกลับดำลงไปใต้น้ำ ฉลามฟ้ายักษ์ตัวหนึ่งโดนกระแสน้ำพัดมากระแทกกับต้นไม้พอดี จึงโดนเจียวเหล่าใช้หนวดจับส่งเข้าปากทั้งเป็น กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งเจียวเหล่าไม่สนใจเลือดตัวเองที่ไหลทะลักไม่หยุด มันใช้หนวดกับครีบช่วยปีนขึ้นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยร่างกายที่เปื้อนเลือด พวกเราตะลึงมองดูสัตว์ประหลาดเลือดท่วมที่อยู่ด้านล่าง พอเห็นมันกลืนกินฉลามยักษ์อย่างง่ายดายก็ยิ่งรู้สึกหวาดกลัวกว่าเดิม ไหนเลยจะกล้ามองดูอย่างละเอียดได้แต่รีบร้อนปีนขึ้นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่มีหนทางให้ถอยอย่างสุดชีวิต หุ่นทาสสำริดที่กำลังดึงโซ่ทองแดงที่พันมารอบตัวต้นเจียนโดนกระแสน้ำพัดจนเซไปกระแทกล้มละเนระนาด โซ่บางเส้นรับน้ำหนักไม่ไหวจึงขาดสะบั้นเศษซากปลิวกระจายไปทั่ว ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นยักษ์ใหญ่สูงเสียดฟ้าที่ปักเอียงเอียงอยู่ในทะเลโดนกระแสน้ำวนซัดโถมไม่หยุด ปกติแล้วโซ่เหล่านี้ช่วยดึงรั้งไม่ให้ต้นไม้ยักษ์หักโค่น แต่เวลานี้ไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งไว้อีกแล้วต้นไม้โบราณนับพันล้านปีทำท่าเหมือนพร้อมจะหักโค่นได้ทุกเมื่อ ตัวลิงมีแรงน้อยทราบดีแก่ใจว่าสู้คนอื่นๆไม่ได้ เมื่อเจอฟ้าดินเลื่อนลั่นภูเขาสั่นสะเทือนคลื่นโหมกระหน่ำซัด ก็ตกใจจนพูดไม่ออกขยับมือไม่ได้ เวลานี้บนท้องฟ้ามีสายฟ้าผ่าเปรี้ยงดังสนั่นหวั่นไหว จนหินเบลมไนท์สั่นสะเทือนไปด้วยเธอแข้งขาอ่อนไหลพรืดร่วงจากแท่นหิน ผมกับชลิยางเห็นเธอร่วงลงไปก็รีบยื่นมือไปคว้าตัวเธอเอาไว้ แต่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สั่นคลอนไม่หยุดจึงคว้าได้แต่ความว่างเปล่า ชั่วพริบตาเดียวตัวหลิงก็ร่วงหายลงไปในน้ำทะเลที่ปั่นป่วน ท่ามกลางสายน้ำดำมืดเห็นเพียงเจียวเหล่าลอยคออยู่ในน้ำไม่มีแม้แต่เงาของตัวหลิง เกรงว่าตอนที่ร่วงลงน้ำจะโดนเจียวเหล่ากินไปแล้ว กูใช้เห็นตัวหลิงประสบอุบัติเหตุดวงตาก็แดงก่ำสีเลือด ทำท่าจะกระโดดลงไปค้นหาตัวเธอ ผมรีบคว้าเข็มขัดของเขาดึงไว้แน่นคนที่ร่วงลงไปมีหรือจะรอดถ้าขืนลงไปช่วยก็เท่ากับไปตายนั่นแหละแต่เวลานี้คลื่นซัดโหมกระหน่ำ ภูเขาถล่มทลายกลบทุกเสียงจนปวดร้าวแก้วหูพูดอะไรไปก็คงไม่ได้ยินอยู่ดี ผมไม่สามารถพูดเกลี้ยกล่อมกูชัยได้แต่รั้งตัวเขาไว้แน่นเพื่อไม่ให้เขากระโดดลงน้ำไปทิ้งชีวิต ทันใดนั้นสายลมเย็นก็พัดกรกใส่ ผมเงยหน้าขึ้นมองและเห็นสะดือทะเลหลายแห่งที่เกิดการรวมตัวกันของปราณทะเล ค่อยๆก่อเกิดเป็นมังกรเล่นน้ำขนาดใหญ่ ไฟมังกรในชั้นหินสลายหายไปหมดสิ้นกลายเป็นหลุมทะเลขนาดใหญ่อีกครั้ง แต่คราวนี้อาจจะเป็นหลุมทะเลครั้งสุดท้ายของแนวปะการังวงแหวนก็เป็นได้ การแตกร้าวของชั้นหินไฟมังกรทำให้หลุมทะเลหลายแห่งเชื่อมต่อกันเป็นมังกรคดเคี้ยวตัวหนึ่ง น้ำทะเลนับล้านตันไหลลงทะเลมาในกุยซีจนกลายเป็นกำแพงน้ำสูงลิบลิ่ว เจียวเหล่าก็โดนคลื่นน้ำซัดจนแทบขยับตัวไม่ได้แต่พอมันเห็นดวงจันทร์และดวงดาวพรั่งพราวบนท้องฟ้า ก็ยิ่งมีแรงฮึดทำให้ปีนป่ายขึ้นมาอย่างไม่คิดชีวิต เวลานี้น้ำทะเลในกุยซีกับกระแสน้ำใต้ดินผสมรวมกันไม่นานคงท่วมกุยซีที่ปริแตกทั้งหมด แต่พอกระแสน้ำใต้ดินลดลง มันน่าจะยังคงเป็นถ้ำทะเล ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายลี้เช่นเดิม กระแสน้ำวนไหลทะลักล้นเข้าไปในถ้ำทะเลที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ปักคาอยู่ ดูเหมือนไม่ว่าน้ำจะไหลลงไปมากเท่าไหร่ถ้ำไร้ก้นบึ้งในทะเลจูหมูก็จะไม่มีวันเต็ม นั่นคงเป็นกุยซีที่มีการพูดถึงซ้ำๆในตำราประวัติศาสตร์ เวลานี้กระแสน้ำในกุยซีที่อยู่ใต้ต้นเจียนกลายเป็นสนามพลังขนาดใหญ่ ดูดกลืนน้ำทะเลลงไปไม่หยุดหย่อน ต้นไม้ยักษ์ที่ปักเอ็นเอ็นโดนขุดเจาะข้างในเป็นโพรงกลวงเพื่อใช้เป็นเส้นทางส่งวิญญาณมานับพันปี เมื่อโดนคลื่นซัดกระหน่ำซ้ำๆก็ปริแตก หุ่นท่าสำริดนับร้อยนับพันที่ยืนไหลล้อมเพื่อดึงรั้งต้นสำริดให้มั่นคง โดนดูดหายลงไปหมดสิ้นแล้ว การเคลื่อนไหวของน้ำทะเลก็เกิดคลื่นใหญ่มหึมาดุจภูเขา เมื่อเห็นว่าท้องทะเลที่แยกห่างกำลังจะประสานรวมกันพวกเราที่เกาะอยู่บนยอดต้นเจียนกลับได้แต่มองแล้วทอดถอนใจ ต้นเจียนเป็นต้นไม้ยักษ์ที่หลงเหลือมาจากสมัยโบราณไม่สามารถตรงขึ้นไปสู่ดวงจันทร์จริงๆเพราะยอดต้นไม้อยู่เตี้ยกว่าผิวทะเลด้านบน แต่ระยะห่างดังกล่าวก็ห่างไกลเกินความสามารถของมนุษย์ เวลานี้มีเพียงติดปีกบินเท่านั้นจึงจะหนีพ้น รอยแยกของท้องทะเลค่อยๆแคบลง เสียงดังสนั่นกึกก้องเหมือนฟ้าดินถล่มทลายในกุยซีกำลังจะโดนกลบอยู่ใต้น้ำ ยอดต้นเจียนมีหินเบลมไนท์ปักเต็มจึงมีแรงพยุงในน้ำสูง ดังนั้นลำต้นที่เคยปักอยู่ในก้นสมุทรจึงไม่โดนน้ำวนดูดลงไป แต่ลอยตามกระแสน้ำขึ้นไปที่ผิวทะเลด้านบนแทน แทบจะในเวลาเดียวกันนั่นเอง ท้องทะเลก็ประสานรวมกันเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง ปิดกั้นกระแสน้ำปั่นป่วนในกุยซีเอาไว้ด้านล่าง เจียวเหล่าที่โดนเกาะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หักครึ่งท่อนล่าง ก็ลอยติดขึ้นมาพร้อมกับพวกเรา แต่มันสูญเสียเลือดมากเกินไปจึงขาดใจตายไปก่อน โดยที่ดวงตาสีเทายังเบิกกว้างทิ้งคราบเลือดลอยเป็นทางยาวด้านหลัง พวกเรารอดตายมาได้แถมยังลากเจียวเหล่าขึ้นมาด้วย ต่างคนต่างอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ที่มีจันทร์แจ่มทอดแสงเย็นเยือกลงมาที่ผิวทะเล ไม่อยากเชื่อว่าพวกเราจะรอดออกมาจากกุยซีได้จริงๆ แต่ยังไม่ทันได้ดีใจก็พบว่าร่างของเรียวเจียวเหล่าที่ตัวใหญ่พอๆกับวาฬ ยังคงเกาะต้นเจียนแน่น ต้นไม้ยาว10 กว่าเมตรรับน้ำหนัก ของสัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึกไม่ไหว ลอยอยู่เหนือน้ำได้ครู่หนึ่งก็รั่วโดนถ่วงจะจมลงไปใต้น้ำ พอคิดถึงตรงนี้ไม่กล้าชักช้าเสียเวลาเรียกพังจือมาแล้วแย่งมีดมังกรโค้งจากกูชัย จากนั้นช่วยกันหั่นซากเจียวเหล่าที่ยังคงเกาะต้นเจียนแน่น ดูเหมือนกูชัยจะตกอยู่ในสภาวะช็อกดวงตามือลอยพึมพำไม่หยุด ศิษย์พี่ตายแล้ว ถึงแม้พวกเราจะรู้สึกเห็นใจเขา แต่เวลานี้ยังอยู่ในภาวะวิกฤตจึงไม่มีใครเข้าไปปลอบโยนเขา ผมพังจือและเชอริยางพยายามเร่งมือสับซากเจียวเหล่าให้เป็นชิ้นๆ มิงสู้คลานเข้ามาเหมือนคนคลุ้มคลั่ง อาปากใช้ฟันกัดเกล็ดเจียวเหล่าที่เกาะค้าง อยู่บนหินเบลมไนท์เลือดสดๆกระจายไปทั่วท้องน้ำพร้อมส่งกลิ่นคาวเฉพาะตัวออกมา แต่ซากของมันมีขนาดใหญ่เกินไป บวกกับหนังเหนียวและมีเกล็ดหยาบใหญ่ป้องกัน เวลานี้พวกเรามีแค่มีดสั้นกระบี่สั้นสำหรับใช้งานใต้น้ำ จึงทำได้เพียงนั่งมองท่อนไม้ลอยเป็นวงกลมอยู่ในน้ำวน ผมร้อนใจแต่อับจนปัญญาจริงๆ ถ้าไม่กระโดดน้ำหนีก็คงโดนต้นเจียนกับซากเจียวเหล่าลากลงไปใต้ทะเล แต่การกระโดดลงไปในทะเล มีฝูงฉลามว่ายวนเวียนก็ต้องใช้ความกล้าอย่างมาก แต่ตายอยู่ในทะเลหรือเจอฉลามกัดเรื่องดีกว่าโดนลากลงไปจมน้ำตายในสะดือทะเล ขณะที่กำลังลังเลว่าจะกระโดดหรือไม่กระโดด จู่ๆวังน้ำวนก็มีคลื่นปั่นป่วน โขดหินขนาดใหญ่มากมายโผล่ขึ้นมาแถมยังช่วยยกต้นเจียน กับซากเจียวเหล่าให้ลอยขึ้นมาด้วย จากนั้นมันก็ค่อยๆเคลื่อนไปทางตะวันตก ต้นเจียนอยู่ในสะดือทะเลมาเป็นล้านปีแต่ไม่ผุพังพอได้รับพลังชีวิตจากปราณทะเล แต่เวลานี้หลุดออกมาจากกุยซีอีกทั้งโดนชนกระแทกหลายครั้ง เปลือกไม้ที่เป็นเกล็ดตะปุ่มตะป่ำรวมถึงหินเบลมไนท์จึงเริ่มหลุดล่อน ศพของเจียวเหล่าโดนคลื่นซัดจนค่อยๆหลุดลอยออกจากต้นเจียนไป ต้นเจียนครึ่งท่อนลอยโผล่ๆโผล่อยู่ในน้ำ เมื่อพวกเราเห็นเรือขุดธรรมชาติของเรากำลังจะโดนคลื่นในทะเลซัดแตกเป็นชิ้นๆ แต่ท้องทะเลรอบตัวเวิ้งว้างกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ต่างคนต่างรู้สึกอับจนปัญญา เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วคงได้แต่เพียงปล่อยให้เป็นไปตามชะตาฟ้ากำหนด ผมมองฝูงเต่าที่ลอยอยู่ข้างๆตัวพลางครุ่นคิดหาวิธี จู่ๆก็เห็นคนฟุบอยู่บนหลังเต่า คนผู้นั้นสวมชุดดำน้ำที่มีเครื่องหมายสีเหลืองเด่นสะดุดตาแช่ในทะเล เส้นผมแผ่สยายยุ่งเหยิง ที่แท้ก็เป็นตัวหลิงที่ร่วงลงมาไปในกุยซีนั่นเอง เธอนอนฟุบอยู่บนหลังคาแน่นิ่งไม่ขยับ ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือตายแล้วเต่ายักษ์ลอยขึ้นแล้วจมลงไปใต้น้ำร่างของตัวหลิงโดนคลื่นซัดออกไปข้างๆ ตอนที่เธอพลัดร่วงลงจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์คงยังไม่ตาย เธอคงอาศัยความสามารถทางน้ำของตั้นหมิงเกาะเต่ายักษ์ที่มุดหนีออกจากกุยซีจึงหนีรอดมาได้ เมื่อเห็นตัวหลิงร่วงจากหลังเต่าและลอยน้ำมาใกล้ๆต้นเจียน ผมไม่มีเวลาหยุดคิดรีบตะโกนเรียกกูชัยแล้วกระโดดลงไปตรงปลายไม้ก็เห็นเบลมไนท์แล้วโน้มตัวลงไปคว้าผมของตัวลิงทันที เวลานี้พวกกูชัยเพิ่งตามมาทันทุกคนจึงรีบร้อนช่วยกันดึงตัวลิงขึ้นไป ผมก็หินเบลมไนท์ปีนกลับขึ้นไปบนต้นเจียนก็เห็นเชอรี่หยางกำลังพยายามอย่างสุดความสามารถช่วยตัวลิงหน้าซีดเผือกดุจกระดาษไม่มีสติสัมปชัญญะแต่หลังจากปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็สำลักน้ำทะเลออกมา ลอยคอกันอยู่กลางทะเลสักพักผ่านไปไม่นานเชอรี่หยางก็ตะโกนบอกผมว่า เหล่าหูพวกคุณดูนั่นมีเรือ ผมคิดว่าหูฝาดเสียแล้วในปะการังวงแหวนจะมีเรือได้อย่างไร ระหว่างที่ลอยคออยู่ในทะเลพวกเรามองเห็นไม่ชัดว่าเรือลำนี้เป็นอย่างไร แต่เวลานี้อุตส่าห์มีฟางเส้นสุดท้ายมาช่วยชีวิตแล้วอย่าว่าแต่เรือเป็นเครื่องหมิงเลยต่อให้เป็นเรือผีก็ทำได้เพียงปีนขึ้นไปก่อนค่อยว่ากันอีกที แต่เกรงว่าถ้าชักช้าจะคลื่นลูกใหญ่ทุกคนอาจโดนซัดแตกกระจายไปหมดผมรีบรวมกำลังว่ายตรงไปที่เรือเมื่อมองดูในระยะใกล้จึงเข้าใจว่าที่แท้เรือลำนี้ก็ทำมาจากกระดองเต่ายักษ์ตัวหนึ่ง น่าจะมีขนาดใหญ่กว่าเรือชูชีพทั่วไปหนึ่งเบอร์ รับน้ำหนักคน5-6 คนไม่น่าจะมีปัญหาท้องเรือค่อนข้างตื้นจนคนมุดเข้าไปไม่ได้ข้างในมีสมบัติฝังร่วมที่ดูคล้ายปะการังจำนวนหนึ่ง เนื่องจากมีไว้สำหรับคนตายจึงไม่มีข้าวของที่พอจะใช้การได้ ใบเรือทำจากหนังวาฬใช้เอ็นฉลามเป็นเชือกเทียบกับเรือไม้ทั่วไปแล้วเรือกระดองเต่ากระดูกวาฬที่ใกล้จะกลายเป็นฟอสซิลลำนี้ยังดูใหม่เอี่ยมและใช้การได้ดีทั้งๆที่ผ่านกาลเวลามานานมากแต่เรือโบราณลำนี้ก็มีข้อเสียตามลักษณะของมัน นั่นคือถ้าเจอคลื่นลมแรงคงต้องฝังร่างไว้ใต้ทะเล แต่พวกเราไม่มีเวลาสนใจอะไรอีกหลังจากช่วยกันปีนขึ้นไปบนเรือยมโลกแล้วก็นั่งหอบหายใจอยู่ในเรือกระดองเต่าทุกคนต่างหมดเรี่ยวแรงจะขยับตัว ตอนนี้ในทะเลไม่ใช่หน้าลมเมื่อพลังปราณทะเลในสะดือทะเลหายไป คิดว่าคลื่นลมคงไม่น่ากลัวเท่าก่อนหน้านี้เขาเพียงเจ้าแม่มาจู่คุ้มครองไม่ให้เกิดพายุไต้ฝุ่นพวกเราอาศัยอยู่บนเรือนี้อย่างน้อยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะร่วงตกทะเลไปเป็นอาหารฉลาม ตัวหลี่ยังคงสลบสลายส่วนคนอื่นๆก็หมดเรี่ยวแรงจึงหลับตานอนพักด้วยความอ่อนล้า เวลานี้ต่อให้ฟ้าถล่มลงมาก็ไม่มีใครอยากจะลืมตา ครึ่งคืนหลังก็ต้องทรมานกับความหิวโหยพอรู้สึกตัวก็เห็นชลีหยางตื่นอยู่ก่อนแล้วเธอกำลังพิงเสากระโดงมองท้องฟ้า ผมจึงเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่มีดวงดาวพราวระยับอย่างเหม่อลอย ประสบการณ์ออกทะเลในคราวนี้ผุดขึ้นมาในหัวทีละอย่าง เมื่อก่อนเคยคลำทองตรวจยศมา10 ครั้งยังไม่ได้สมบัติเยอะเท่ามาเป็นตั้นหมิน1 ครั้ง สมบัติในสะดือทะเลนานไห่ถูกพวกเรางมออกมาเกือบหมดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกระจกส่องกระดูกชินหวังซึ่งเป็นยอดกระจกอันดับต้นๆของ8กระจกชินหวัง ถ้ามอบให้ถึงมือศาสตราจารย์เฉินก็ถือว่าได้ทำตามปณิธานสำเร็จ แต่กระจกสำริดโบราณบานนี้มีพลังหยินรุนแรง หลังจากที่ผมค้นหาเจอก็ยัดใส่ถุงไม่ยอมแกะดู เวลานี้หยิบติดมือออกมานั่งสำรวจดูอย่างละเอียดพร้อมกับเชอรี่ยาง ดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่กลางฟ้าแต่กระจกโบราณกลับไม่มีประกายแวววาวเนื้อกระจกถูกกัดกร่อนอย่างรุนแรง ดูจากลวดลายแกะสลักบนตัวกระจกที่จัดทำอย่างประณีตและละเอียดละออ เครื่องใช้สมัยเซียเรียบง่ายไม่มีลวดลาย เครื่องใช้สมัยอินซางหรูหราโบราณลวดลายคล้ายตัวหนอนหรือปลาแหวกว่ายแต่ลวดลายที่สลักอยู่บนกระจกส่องกระดูกชินหวังกลับยึกยือเหมือนลูกออดแถมยังแฝงถ้อยคำทำนายกว้างโบราณคาดว่าน่าจะสร้างขึ้นในช่วงโจตะวันตก ผมคิดในใจว่าน่าแปลกแต่สายตาพลาเหลือไปเห็นเงือกสี่เท้าที่มุมกระจกสำริดเข้าก่อนจึงตกตะลึงหยุดหายใจไปชั่วครู่หนึ่ง ปลาสี่เท้าที่สลักตกแต่งอยู่บนกระจกดูเรียบง่ายแต่ดวงตาของมันกลับกลวงโบเหมือนยันมังกรสำริดที่ผมเคยเห็นในป่าเยียนขู่เมื่อ10 กว่าปีก่อนไม่มีผิด ยันมังกรไร้ดวงตาชิ้นนั้นไม่รู้ว่าตกทอดมาตั้งแต่ยุคสมัยใด มันถูกวางไว้เป็นเครื่องหมิงในโลงสำริดของห่วงต้าเซียน พอมาหวนคิดดูในวันนี้ไม่ว่าจะยุคสมัยหรือขนาดเล็กใหญ่ของยันมังกรกับลายบนปลากระจกตัวล้วนมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากเชอรี่ยางพบว่าอาการของตัวหลิงแย่ลงจึงบอกให้ผมตรวจชีพจรของเธอ ผมแตะข้อมือของตัวหลิงก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้แขนเสื้อ ดูเหมือนจะเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่ง ผมคิดว่าคงเป็นนาฬิกาดำน้ำจึงคิดจะปลดออกแต่คิดไม่ถึงว่าสิ่งที่สวมอยู่ที่ข้อมือตัวหลิงจะเป็นนาฬิกาทองฝังเพชรที่บังจือฉกมาจากข้อมือคนตายในเรือจม เพิ่งจือเห็นดังนั้นก็คิดจะแย่งนาฬิกากลับคืนไป แต่นาฬิกาจมลึกเข้าไปในเนื้อของเธอจงต้องใช้มีดแงะจึงแกะออก ผมมองนาฬิกาทองเรือนนั้นด้วยความประหลาดใจ นาฬิกาทองเรือนนี้มาอยู่ที่เธอได้ยังไง ขณะที่กำลังสงสัยอยู่นั้นพลันได้กลิ่นเหม็นคาวแปลกๆโชยเข้าจมูก พวกเราเคยเจอกับศพคนตายมามากมาย จึงรู้สึกว่ามันคล้ายกลิ่นศพ แต่ในเรือไม่มีศพเน่าเปื่อย จึงอดแปลกใจไม่ได้ เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่าตัวเธอมีปานที่ยังมองเห็นไม่ค่อยชัด และก็มีน้ำเหลืองเหม็นๆไหลออกมาจากปากกับจมูก ความคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าเรือเซนต์แมรี่ต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติ นาฬิกาทองของกัปตันเรือต้องเป็นปัญหาใหญ่ ตอนนี้ไม่มีเวลาสนใจแล้วว่าจะทำให้ตัวหลิงเจ็บหรือเปล่า เพิ่มใช้กริชดำน้ำฟันนาฬิกาทองเรือนนั้นจนขาดแล้วโยนทิ้งน้ำไปในทันทีหมิงซูอุทานว่า แย่แล้ว นาฬิกาทองงมขึ้นมาจากเรือจม ข้างในนั้นคงมีเจียงโถคุณใสของแถบหนานหยาง แค่โยนนาฬิกาทองทิ้งน้ำ จะมีประโยชน์อะไร ตอนนี้เจียงโถเข้าไปในตัวเธอแล้ว กลิ่นเหม็นศพบนตัวเธอไร้กาจยิ่งกว่าโรคระบาดเสียอีก คุณไม่โยนตัวหลิงลงทะเลพวกเราทุกคนบนเรือก็อย่าคิดจะหมายมีชีวิตรอด กูใช่เห็นตัวหลิงเริ่มมีปานศพเหมือนคนตาย และเห็นหมิงซูพูดจาแปลกๆ แถมคิดจะเกลี้ยกล่อมทุกคนให้โยนตัวหลิงลงทะเลทั้งเป็น เขาก็ตาแดงก่ำกระชากมีดออกมาทำท่าจะเอาชีวิตหมิงซูเหมือนสัตว์คลุมคลั่ง หมิงซูเจ้าเล่ห์กลิ้งกลอกไม่รู้จะกลัวเด็กหนุ่มอายุ10 กว่าปีอย่างกูใช่ดวงตาทอประกายวับบ่งบอกความคิด จะลงมือฆ่าคน มือของเขากดอยู่ที่ด้ามกริชดำน้ำอย่างเงียบๆผมมองความคิดเขาออก แต่เรื่องตรงหน้าเกี่ยวพันถึงความเป็นความตาย ถ้าทำตามที่หมิงซูบอกบางทีอาจจำเป็นต้องฆ่ากูชัยแล้วโยนศพลงทะเลไปด้วย เพื่อไม่ให้เกิดเพศภัยในภายหลัง แต่ผมทำได้เพียงยืนขวางระหว่างกูชัยกับหมิงซูเพื่อไม่ให้พวกเขาลงมือต่อสู้กันหมิงซูตะคอกใส่ผม คุณหูใช่ว่าพวกเราไร้น้ำใจไร้คุณธรรม ถ้าจะโทษก็ต้องโทษตัวหลิงที่เก็บนาฬิกาทองเรือนนั้นมาอาซูอายุปูนนี้แล้ว อยากทำอะไรก็ทำมาหมดสิ้น ถ้าต้องตายตอนนี้ก็ถือว่าใช้ชีวิตคุ้มค่า แต่คุณกับขุมพังอายุยังน้อย อนาคตของพวกคุณยังอีกยาวไกล อย่าคิดสั้นตอนนี้ กูใช่ที่อยู่ด้านหลังตะโกนใส่ผม พี่ใหญ่หู อย่าโยนพี่สาวของผมลงทะเล เธอยังหายใจ เธอยังมีชีวิตอยู่นะ เวลานี้เชอรี่อย่างกระโปรงขึ้นมาด้วยความร้อนใจ เหล่าหู คุณอย่าไปฟังหมิงสู้ นี่เป็นการฆาตกรรมเชียวนะ พระเจ้าไม่มีวันยกโทษให้แน่หมิงสู้เห็นผมไม่ยอมตกลงก็รีบเกลี้ยกล่อม ไม่ได้บอกให้คุณฆ่าด้วยมือตัวเอง พวกเราแค่โยนเธอลงทะเลและปล่อยให้เธอตายไปเองก็พอ เพราะเราไม่ได้โหดเหี้ยม แต่เรือของเราลอยเต้งๆอยู่ในทะเล นอกจากเจ้าแม่กวนอิมเสด็จลงมาช่วยละ ไม่ว่าใครก็ช่วยคนที่ถูกพิษสือเจียงไม่ได้ ดังนั้นอย่าใจอ่อนเลย ผมขอถุงที่พังจืดสะพายตัวแล้วหยิบเสื้อหยกที่งมได้จากเรือจมออกมาเสื้อหยกตัวนี้น่าจะได้รับมาจากวัดสักแห่งของประเทศไทย ไม่รู้ว่าทำไมถึงถูกขโมยมาขายจนต้องจมลงใต้ทะเลไปพร้อมกับเรือเซนต์แมรี่ถ้าสวมเสื้อหยกทองอารามไว้บนตัวคนธรรมดาหน้าหนาวอบอุ่นหน้าร้อนเย็นสบายนี่เป็นวัตถุมงคลที่พระภิกษุสงฆ์ระดับสูงเคยปลุกเสกมาก่อนนอกจากช่วยให้อายุยืนยาวขจัดโรคภัยไข้เจ็บแล้วยังช่วยขับไล่อาถรรพ์ชั่วร้ายอีกด้วย ถึงแม้วัตถุมงคลที่ผ่านการปลุกเสกจะสามารถขับไล่อาถรรพ์ได้แต่นี่ก็เป็นแค่ตำนานที่ร่ำลือในแถบนานหยางเท่านั้นไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือโกหก แต่ผมทราบว่านายกมีพลังมีคำว่าหนึ่งซุยสองหยกสามโมราหยกโบราณสามารถป้องกันไม่ให้ศพเน่าเปื่อยได้ เมื่อกี้สมองเลอะเลือนกันไปหมดไม่มีใครคิดถึงเสื้อหยกช่วยชีวิตมาก่อนจากนั้นก็เรียบกันช่วยห่มคลุมลงบนตัวของหญิงสาว หยกมีพลังสะกดไอศพกลิ่นเหม็นศพจึงค่อยๆจางหายไปกับลมทะเล ตัวหลิงยังคงมีไข้สูงปากพูดเพ้อเจ้อไม่หยุดจะรักษาชีวิตของเธอเอาไว้ได้ไหมยังพูดยาก เชอรี่ยางช่วยปลดกระดุมคอเสื้อให้ตัวหลิงเพื่อให้หายใจสะดวกขึ้น และพบว่าตัวหลิงห้อยจี้เส้นหนึ่ง มันเป็นล็อกเก็ตเล็กๆที่เปิดได้เธอจึงเปิดออกดูข้างในมีภาพถ่ายชายหญิงคู่หนึ่งกูใช้บอกเชอรี่ยางว่านั่นเป็นภาพพ่อแม่แท้ๆของตัวหลิงเหลือทิ้งไว้ ผมรู้สึกประหลาดใจจึงชะโงกหน้าเข้าไปดูและต้องตกตะลึงเพราะชาวฝรั่งเศสในภาพเล็กๆคุ้นตา เขาดูเหมือนเงาผีที่ผมเห็นในเรือจมหรือว่ากัปตันเรือเซนต์แมรี่จะเป็นพ่อแท้ๆชาวฝรั่งเศสของตัวหลิงที่แยกจากกันไป หลังจากที่เขาออกจากเวียดนามตามคำสั่งของกองทัพก็รั้งอยู่ทำธุรกิจลักลอบขนของเถื่อนในแถบนานยาง โดยเน้นค้าขายวัตถุโบราณเป็นหลักถ้าเป็นเช่นนั้นจริงกัปตันเรือที่ลักลอบค้าวัตถุโบราณดันใช้เจียงโถทำร้ายลูกสาวแท้ๆของตัวเอง ดูท่าแล้วกฎแห่งกรรมมีอยู่จริงเกรงว่าตัวลิงคงไม่มีวันหาคนในครอบครัว ที่ฝรั่งเศสเจอแล้ว ความคิดนี้วนเวียนอยู่ในสมองของผมแต่ไม่ได้บอกให้คนอื่นรู้ไม่อยากให้ตัวหลิงกับกูใช้วิตกกังวล หลังจากจัดการกับตัวหลิงเสร็จแล้วดวงอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นเหนือท้องฟ้า ทุกคนบนเรือทั้งหิวทั้งกระหาย มิงซูกับเชอรี่หยางใช้เอ็นฉลามทำอวนจับปลาขนาดไม่ใหญ่มากอันหนึ่งเคราะห์ดีที่น้ำมุกจันทราติดตัวมาด้วย30กว่าเมตร จากนั้นใช้มุกจันทราเป็นเหยื่อล่อให้ปลาบินในทะเลกระโจนขึ้นข้างเรือ บางตัวกระโดดเข้ามาในเรือเสียเองในทะเล ยังมีแมงกระพรุนใสชนิดหนึ่งที่ตั้นหมินเรียกว่าไหจิ้ง หลังจากที่มุกจันทราดึงดูดให้มันว่ายขึ้นมาบนผิวน้ำในเวลากลางวันก็ใช้อวนจับขึ้นมาจากนั้นใช้มีดเล็กๆกรีดไหจิ้งควักถุงน้ำดีที่โปร่งใสออกมา ข้างในจะมีน้ำสะอาดหวานสดชื่นถึงแม้ไหจิ้งแต่ละตัวจะมีน้ำสะอาดไม่ถึงอึกแต่อย่างน้อยก็ช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ทว่ามุกจันทราของแนวปะการังวงแหวนมีแสงสว่างเจิดจ้าเกินไปไม่ควรใช้ในเวลากลางคืนเพราะอาจดึงดูดปลายักษ์ก้นทะเลลึกขึ้นมาเกาะคลื่นความเหลือได้ พวกเราอาศัยวิธีโบราณของนักบวชย้ายภูเขาจับปลาควักน้ำ มิงซูมีประสบการณ์ทางทะเลสูงอ่านทิศทางของกระแสน้ำได้ หลังจากเงยหน้าสำรวจเดือนดาวแล้วพาเรือออกเดินทาง ดีที่อยู่ไม่ไกลจากวัดเกาะซานหูเท่าไหร่ หลังจากลอยอยู่ในทะเลมาหลายวันพอออกจากแนวปะการังวงแหวนก็เจอกับเรือแล่นผ่านมาพอดี ทุกคนรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่พอกลับถึงวัดเกาะซานหูศาสตราจารย์เฉินกับต้าจินหยากำลังร้อนใจจนแทบคลั่ง แต่อับจนปัญญาเพราะการติดต่อสื่อสารในแนวปะการังวงแหวนถูกตัดขาดและไม่มีเรือลำไหนกล้าเสี่ยงตามเข้าไป จึงได้แต่เฝ้ารอคอยอย่างกระวนกระวายหลายวันแล้ววันเล่า ระหว่างที่รอคอยอย่างรุ่มร้อนใจในที่สุดทีมกู้งมก็กลับมาจนได้ หลังจากที่ผมขึ้นฝั่งก็ไม่มีเวลาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ศาสตราจารย์เฉินฟัง ผมเพิ่งจือและกูใช้รีบร้อนช่วยกันอุ้มตัวหลิงที่หายใจรวยรินส่งตรงไปหาคาเปอูพ่อค้าชิงโถในตลาดมืดของวัดเกาะซานหูบอกให้เขาช่วยเรียกหมอ คาเปอูเห็นพวกเราผิวดำเมียมเนื้อจั่วลอกล่อนเสื้อผ้าใส่ไม่เรียบร้อยพุ่งเข้ามาหาก็ตกตะลึง คิดไม่ถึงว่าจะมีคนรอดกลับมาจากแนวปะการังวงแหวนพอซักถามรายละเอียดจึงทราบว่าตัวเหลงถูกพิษสือเจียง แต่เกาะวัดซานหูไม่มีหมออีกอย่างจะไปหาหมอตะวันตกหรือหมอจีนก็ไม่มีประโยชน์ เพราะนี่เป็นวิชามนต์ดำในแถบนั้นยางถ้าไม่มีเสื้อหยกห่อคลุมตัวป่านนี้ร่างกายของเน่าเปื่อยไปหมดแล้ว คาเปอูบอกว่าพวกคุณอย่าเพิ่งร้อนใจในหมู่บ้านประมงมีหมอไสยเวทอยู่คนหนึ่งรีบไปให้เขาช่วยดูให้ดีกว่า จากนั้นก็พาพวกเราไปที่บ้านของหมอไสยเวทคนนั้น หมอไสยเวทเห็นว่าเป็นสือเจียงก็ไม่กล้าชักช้าจุดเทียนขาวแล้วหยดลงบนร่างตัวเหลงน้ำมันศพสีขาวไหลออกจากผิวของเธอทันที หมอไสยเวทคนนั้นโคลงศีรษะเด็กสาวคนนี้คนหมดทางช่วยแล้วสือเจียงกับกุยเจียงเป็นพิษร้ายกาจถึงแม้ร่างของตัวหลิงจะไม่เน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นแต่พลังชีวิตในตัวแตกซ่านไปหมด จะไม่ตายเพราะห่อด้วยเสื้อหยกแต่ก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้าหญิงนิทราไม่มีวันฟื้นอีกแล้ว ผมทราบดีว่าแถบนานหยางก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเนยตันกับเวยตันสือตันจัดเป็นเนยตันชนิดหนึ่ง หรือก็คือก้อนนิ่วที่เกิดขึ้นในตัวสิ่งมีชีวิตที่ยังคงเติบโตได้แม้ว่าเจ้าตัวจะตายไปแล้วแต่ศพที่กลายเป็นหินไม่ยอมเน่าเปื่อย หลังจากที่ตายไปแล้วกลับพบเห็นน้อยมากเนยตันมักเกิดขึ้นโดยอาศัยพลังฟ้าดินกับพลังตะวันจันทราเหมือนก้อนนิ่วในร่างกายของสิ่งมีชีวิต เชื่อชีวิตของผมเคยเห็นซื่อตัน จากซากเพียงพรชราในปลายเยียนขู่เท่านั้น ส่วนในศพโบราณอื่นๆอย่างมากก็แค่อมมุกไว้ในปากในร่างไม่มีก้อนอะไร ศพของห่วงตั้งเซียนในตรงเปยกับเนยตันถูกทำลายไปนานแล้ว ของหายากแบบนั้นถ้าไม่มีวาสนาจริงๆแค่ได้เห็นสักครั้งในชีวิตยังเป็นเรื่องยากผมถอนหายใจถึงแม้หรวนเฮยจะฝากฝังเอาไว้แต่ผมพยายามจนสุดความสามารถแล้ว เวลานี้ศาสตราจารย์ได้ยินเรื่องราวความเป็นมาจากปากชริยางรู้สึกว่าตัวเขามีส่วนต้องรับผิดชอบต่อความเป็นความตายของตัวหลิงด้วยเช่นกัน เขาแสดงสีหน้าร้อนรนอยากช่วยแต่อับจนปัญญาแต่จู่ๆก็ทำท่าเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ดึงตัวผมไปด้านข้างแล้วก็กระซิบถามผมว่า เนยตันเป็นๆในศพของหายากเกินไปชั่วชีวิตของผมยังไม่เคยพบเห็นมาก่อนแต่ผมจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ยังเป็นยุคขุนศึกบริเวณที่อยู่ระหว่างหูนานกับกุ้ยโจวเคยเกิดเรื่องพบศพโบราณออกอาละวาดช่วงนั้นผู้คนยังหลงเชื่อเรื่องงมงายข่าวเรื่องราชาศพเซียงซีแพร่กระจายไปทั่วทำให้ผู้คนทั้งในประเทศตื่นตระหนกหวาดกลัวกันไปหมด ได้ยินว่าตอนที่ศพแข็งสมัยหยวนในสุสานโบราณบนภูเขาผิงซานเขตปกครองเซียงซีลุกขึ้นมาอาละวาดต่อหน้าโจรขโมยสุสานเคยพ่นหงตันเม็ดยาสีแดงที่ไม่ยอมละลายมานับพันปี